สวัสดีค่ะทุกท่าน ตุ๊กนะคะวันนี้ค่ะพามาชมบรรยากาศสดๆหน้าแปลงนะคะของวันที่เราเปิดให้จองกันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ เราจะเปิดให้จองแล้วนะคะ โปรโมชั่นวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจที่ดินแบ่งขายนะคะอยู่ติดถนนนยสามศูนย์สองสองนะคะองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะสนใจนะคะรีบเดินทางมาที่แปลงที่ดินเลยนะคะวันนี้ค่ะเราจัดโปรโมชั่นวันเดียวเท่านั้นนะคะ วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะราคาเราจะปรับใหม่แล้วนะคะแต่สำหรับวันนี้วันเดียวค่ะเราจัดโปรโมชั่นเพียงตารางวาละ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะนี่เป็นบรรยากาศหน้าแปลงที่ดินนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ บี สิบสอง ค่ะเนื้อที่สามร้อยห้าสิบห้าตารางวานะคะโปรโมชั่นวันนี้วันเดียวตารางวาละ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ส่วนแปลงต่อมานะคะคือ แปลง บี สิบสาม นะคะ แปลง บี สิบสาม นี้นะคะเนื้อที่สามร้อยห้าสิบแปดตารางวาค่ะราคาตารางวาละ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สนใจนะคะติดต่อคุณตุ๊กค่ะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะรีบเดินทางมาที่หน้าแปลงเลยนะคะเราจัดโปรโมชั่นวันเดียวเท่านั้นนะคะ และแปลงนี้ค่ะคือแปลง บี สิบสี่ ค่ะสามร้อยห้าสิบเก้า ตารางวาค่ะนี่เป็นบรรยากาศหน้าแปลงที่ดินนะคะ ส่วนฝั่งโน้นนะคะคือแปลง ซี หก ค่ะเนื้อที่สองร้อยเก้าสิบห้าตารางวาค่ะ นี่นะคะ ที่ดินนะคะทำเลดีมีอนาคตนะคะ อยู่ใกล้สถานศึกษาใกล้สถานที่ท่องเที่ยวนะคะการเดินทางสะดวกนะคะ อยู่ใกล้แหล่งความเจริญนะคะ เนี่ยค่ะ และโปรโมชั่นวันนี้นะคะก็ใช้เงินน้อยมากๆเลยค่ะดาวเพียง ห้าหมื่น บาทคุณก็ได้เข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินแปลงนี้แล้วนะคะ แปลงนี้ค่ะ บี สิบห้า นะคะเนื้อที่สามร้อยหกสิบสี่ตารางวาค่ะ และแปลง บี สิบหก นะคะแปลงนี้ค่ะเนื้อที่สามร้อยหกสิบสี่ตารางวาเช่นกันค่ะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศหน้าแปลงที่ดินนะคะของวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ วันนี้ค่ะเวลา เก้านาฬิกานะคะ เราจะเริ่ม โปรโมชั่นแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจต้องรีบเดินทางมาเลยนะคะ วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้แปลง ซี หก ค่ะ และด้านนู้นนะคะจะเป็นโซนแปลง บี สอง ถึง บี เจ็ด แล้วก็ ซี หนึ่ง ถึง ซี ห้า ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้ อยากมีที่ดินสักแปลงไว้สร้างบ้านพักสักหลัง โดยที่ไม่ต้องใช้เงินทั้งหมดที่มีนะคะ ใช้เงินดาวเพียง ห้าหมื่น บาท ก็สามารถที่จะเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินได้แล้วค่ะ หรือจะดาวสูงสูงผ่อนน้อยๆ ก็คือผ่อนไม่เกิน ห้า ปีค่ะ ผ่อน สามถึงห้า ปีนะคะ หรือจะซื้อสดโฉนดเราก็พร้อมโอนนะคะ วันจันทร์นี้นัดโอนได้เลยค่ะ ที่ดินนะคะ เป็นโฉนดนสสี่จนะคะ โฉนดคุดแดงค่ะ พร้อมโอนได้ตลอดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หรือท่านใดจะซื้อไว้เก็งกำไรนะคะ ที่ดินพื้นที่ข้างเคียงนี้นะคะ ก็ตกตารางวาละ แปดพันห้าร้อย บาท ถึงตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะคะ และอีกไม่กี่วันนี้นะคะ ถ้าลูกค้ายังลังเลสงสัยยังไม่รีบตัดสินใจเนี่ย คุณอาจจะพลาดโอกาสดีๆอย่างนี้นะคะ เพราะที่ดินแปลงนี้นะคะ อีกไม่กี่วันนี้นะคะ จะปรับราคาเป็นตารางวาละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทขึ้นไปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจนะคะ ต้องรีบตัดสินใจนะคะ ราคาตารางวาละ ห้าพันเก้าร้อย บาท มีวันนี้วันเดียวเท่านั้นค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ ที่ดินอยู่ติดถนนนยสามศูนย์สองสอง องครักษ์ จังหวัดนครนายกนะคะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียง สอง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ อยู่ช่วงคลองสิบห้า คลองสิบหก นะคะ อยู่ห่างจากตลาดต้นไม้คลองสิบห้า เพียง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ การเดินทางจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ เดินทางพอมาถึงกมที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ยูเทิร์นนะคะ แล้วก็ตรงมาอีกประมาณสักช่วงกมสามสิบเก้า นะคะ ก็เลี้ยวซ้ายค่ะ ข้ามคลองรังสิตมาฝั่งใต้นะคะ ใช้ระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะ ก็ถึงแปลงที่ดินแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นรีบเดินทางออกจากบ้านมาที่แปลงที่ดินแปลงนี้เลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ